สวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮวิล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบปีกนะครับหลังจากที่กิจกรรมตรุษจีนมาเนาะมันก็จะมีปีกแห่งความตายนะครับ ความจริงปีกแห่งความตายตรงเนี้ยนะครับมันก็มีมานานแล้วนะแต่ว่า คนก็ไม่เห็นจะได้ใช้กันนะครับปีกอันนี้เนี่ยนะครับพลังต่อสู้ 11,000 นะครับ97เนาะ ค่าความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น 6% อาจจะเป็นเกี่ยวกับธาตุวิญญาณมาเทเลียในตอนนี้นะครับน่าจะเกี่ยวข้องกันนะแต่ถ้าผมพูดผิดเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เพิ่ม SP 10 จุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมต้องอธิบายให้เร็วน้อยด้วยนะว่า SP เนี่ยคือหลอดสีเขียวๆที่เราไปใช้ skill นะครับ การที่เรามี SP เยอะเนี่ยเราจะได้ยิง turn แรกเนาะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับโอเค 11,097 เดี๋ยวเรามาดูปีก SP อีกอันนึงนะครับซึ่งที่คนใช้เยอะที่สุดนะครับก็เป็นปีกทะเลนั่นเองนะครับ มาปึ๊บนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะกดดูค่าสถานะของปีกได้ก็คือเป็นรูปตัว I กับด้านลงเห็นไหมตรงมุมปีกนะครับนี่นะฮะ ก็ ปีกอันนี้เห็นไหมว่า 12,888 นะครับพลังเยอะอย่างเห็นๆนะฮะทั้งที่ยังไม่ได้อัพนะครับแต่ละอันก็ยังไม่ได้อัพทั้งคู่นะนี่นะครับจะได้เห็นเลยนะว่าไม่ได้อัพนะ ก็นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตี 1% นะครับแล้วก็ ค่าเริ่มต้นเพิ่ม 10 SP เท่ากันนะครับซึ่งถ้าเราอัพปีกตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะต้องใช้ปีกที่มัน ซ้ำๆกันเนาะก็ต้องหานะครับ ปีกอันนี้เนี่ยมาในกิจกรรมเติม เดี๋ยวเข้าไปดูให้นะ มีในหมุนเต๋า1แล้วเนาะกิจกรรมหมุนลูกเต๋านะฮะ1แล้วนะแต่ว่าต้องหมุนลูกเต๋าให้ถึงกล่องครบกำหนดที่ปีกนั้นจะอยู่นะฮะปีกทะเลจะอยู่เนาะ โอเคนะครับ กิจกรรมเติมครั้งเดียวเดี๋ยวนะ ปีกทะเลจะชอบมาอยู่ช่องสุดท้ายตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ย 7,500 เพชรเนี่ยผมเติมนี่มันก็จะประมาณ 3,050 บาทนะผมไม่รู้นะครับว่าเพื่อนๆ Android iOS เนี่ยต้องดูภาษีที่มันแตกต่างด้วยนะ แล้วเวลาเติมนะครับเก็บหลักฐานไว้ให้เรียบร้อยนะครับผมนะเพราะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยเติมเงินไม่เข้ากันเยอะนะครับโอเคเนาะก็มันจะอยู่ช่องสุดท้ายนะครับเนาะปีกทะเลส่วนใหญ่ก็ถ้ารีบเนี่ยก็เติมเอาปีกก่อนนะครับถ้าไม่รีบเนี่ยก็จะมีหมุนให้ที่ลูกเต๋าเนาะและตอนนี้มันก็มี quest มานะครับซึ่งก็ต้องรีบทำกันหน่อยนะ นี่นะครับมีลูกเต๋าให้รับนะครับผมนะ เก็บไว้เยอะๆนะครับกิจกรรมวนมาแน่นอนนะโอเคนะครับตอนนี้เราเปรียบเทียบปีกนะครับก็คือว่า ใจผมเนี่ยผมให้ปีกทะเลนะจะลั่นลิ้นทำไมอยู่เนี่ยเป็นคนชอบเล่นลิ้นเหรอฮะ <laughs> นอกเรื่องอีกแล้วกู <laughs> นะฮะ ปีกเนี่ยนะครับ ผมให้ไปทางทะเลแล้วกันเพราะอะไรมันเหล่ท่อหล่อเท่นั่นเองนะครับผม <laughs> แล้วก็ค่าพลังของมันเริ่มต้นเนี่ยมันก็ดูเยอะๆดูนะแต่ว่า จะเพิ่มพลังโจมตี 1% ตอนนี้มันน้อยก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าถ้าเราอัพไปเนี่ยได้อัพไปสักถึงขั้นที่2แบบเขาเรียกว่าไงวะ ผมไม่รู้นะเนี่ยให้มันเหมือนแบบเนี่ยทับ2 4อะไรอย่างเงี้ยอย่างตรงเนี้ยนะครับ ตอนนี้เป็นอันนี้มันคือปีกนางฟ้านะแต่ว่าเราจะได้มาตอนต้นเกมนะครับซึ่งมันเป็นปีกที่เพิ่ม SP เหมือนกันนะสำหรับเลเวลน้อยเนี่ยถ้ายังไม่มีปีกทะเลเนี่ยก็เอาปีกนี้ใส่ได้นะจะได้เพิ่ม SP นะครับแล้วก็มันจะมีให้ซื้อตรงยศทหารนะครับในกิจกรรมอ่ะมันจะมีปีกนางฟ้าให้ซื้อซ้ำๆนะครับเพื่อที่จะมาอัพปีกนั่นเองนะครับ แล้วมันก็จะเพิ่ม SP ขึ้นเรื่อยๆถ้า ปีกนางฟ้าอัพเต็มเนี่ยก็จะเป็นกรอบส้มนะครับสูงสุด SP ก็10จุดนะฮะแต่ว่ามันยังแพ้ปีกพวกนี้เนาะนะครับที่เพิ่มพลังได้ดีกว่า แล้วก็ปีกอันเนี้ยถ้าอัพไปเรื่อยๆนะครับจะขึ้นบวก1บวก2บวก3บวก4สุดกรอบส้มนะครับถามว่าปีกทะเลเนี่ยถ้าอัพสุดนะครับ SP จะสุดถึง20 SP เลยนะครับแล้วก็ ค่าพลังโจมตีเนี่ยสุดที่ 8% นะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งใครที่แลกมาแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปีก แห่งความตายเนี่ยมันก็หายากอยู่นะส่วนใหญ่มันจะอยู่ในกิจกรรมสะสมเพชรนะครับถึงเนาะถึงจะได้รับปีกตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ในกล่องหมุนลูกเต๋าเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็มันอาจจะอยู่กล่องสุดท้ายเลยนะเพราะว่าปีกเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า GM ทำไมถึงต้องทำให้มันหายากกว่าปีกทะเลทั้งที่ปีกทะเลเนี่ย ก็อาจจะดีกว่าอันนี้ไป 10% นะฮะ แต่มันก็มีความดีที่แตกต่างกันนะเพราะว่าความเสียหายธาตุเนี่ย 6% นะฮะก็เยอะ เยอะ แต่ว่าธาตุตอนนี้เรามีให้ใส่ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนะครับก็ไม่ต้องเป็นต้องห่วงในเรื่องของตรงนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับเรามาอธิบายแบบอย่างอีกแบบอื่นต่อนะฮะก็คือว่าSP นะครับ ปีกเนี่ยมันก็มีเพิ่มพลังความโกรธด้วยนะนี่นะครับ ถ้าเลเวลน้อยเนี่ย ไม่มีปีก SP ใส่ก็ใส่ปีกเพิ่มพลังความโกรธก่อนก็ได้นะครับเพราะว่า ปีกเพิ่มพลังความโกรธเนี่ยจะเพิ่มความโกรธนะครับ ได้เร็วเนาะก็คือว่าถ้าเราใส่เนี่ยมันจะเพิ่มความโกรธได้อีก10จุดอ่ะมันก็จะเพิ่มเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับจากเดิมที่เราพาวได้ช้านะครับเราก็จะพาวได้เร็วขึ้นนะฮะถ้าหากว่าอาวุธของเราเนี่ยยังไม่อัพเต็ม13นะครับเนี่ยนะครับพวกเนี้ยอาวุธอ่ะถ้าเราเข้ามาที่เครื่องศักดิ์สิทธิ์อ่ะตรงนี้นะครับ ถ้าเราอัพพวกนี้ยังไม่เต็มเนี่ยนะครับเนี่ยอาวุธที่มันบอกเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่พาวต่อเนื่องนะครับแล้วก็พาวช้านะครับผมนะแล้วก็ยังจะไม่บวกอะไรต่างๆนานานะครับ status เนาะ มันก็จะพาวช้านะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตอนลงบอสอย่างเงี้ยอย่างตอนลงบอสก็ได้หรือว่าต่อสู้ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เพิ่มพลังความโกรธนะแต่ก็ตามใจแล้วกันนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็มันน่าจะใช้ปีกทะเลกันอะ แล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเครื่องประดับเนี่ยนะครับมันเพิ่มพาวได้ด้วยนะเนี่ยนะครับ แหวนมังกรเนี่ยก็เพิ่ม50จุดนะครับแล้วก็มีคำสาปเนาะ ตอนนี้ก็จะมีเครื่องประดับมาใหม่นะฮะที่ต้องทำจากคำสาปเนี่ยขึ้นไปอีกนะครับมันสามารถทำได้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่มความโกรธก็คือจะมีปีกเนาะปีกเพิ่ม SP เพิ่มความโกรธนะครับส่วนปีกอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะเขาก็ไม่ใส่กันนะครับผมเครื่องประดับเนี่ยก็จะมีเพิ่มความโกรธนะครับ ตรงนี้นี่ถ้าเปลี่ยนได้เรื่อยๆก็คงจะต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า จากมังกรจะต้องเป็นคำสาปจากคำสาปก็จะเป็นเครื่องประดับใหม่ที่มานะฮะเพราะฉะนั้นคำสาปก็ต้องชิดซ้ายนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเครื่องประดับใหม่ที่มานะครับผม นี่ไงนะครับ อันนี้เป็น ถอดแบบมาจากความตายที่ไร้คำพูดนะครับเป็นเครื่องประดับเนาะเดี๋ยวจะออกไปดูออกไปดูเลยเดี๋ยวมันจะงงนะฮะ ความตายที่ไร้คำพูดก็คือเครื่องประดับชิ้นนี้นะครับ นี่นะครับผม ซึ่งเวลาเพื่อนร่วม เวลาเราตายเนี่ยมันก็จะฮิวเลือดให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผม ซึ่งการจะทำเครื่องประดับอันเมื่อกี้เนี่ยก็จะโอ้โห เป็นอะไร <laughs> เป็นอะไรจะ ก็จะต้องใช้เครื่องประดับชิ้นนี้ด้วยนะครับ ถึงจะสร้างเครื่องประดับอันใหม่นั้นได้นะครับแต่ว่าถ้าคนที่ไม่สร้างเนี่ยก็เติมนะครับเป็นหมื่นนะ ตามนั้นเลยนะครับ เครื่องประดับความตายที่ไร้คำพูดอยู่ในกิจกรรมงานรื่นเริงด้วยนะครับ โอเคอาจจะกระตุกกระตักหน่อยนะผมต้องขอไปด้วย พูดเองจะงงเองนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเครื่องประดับเขาเรียกว่ามันก็ผมก็ว่าพลังมันก็น่าจะพอๆกับฮาเดสนะแต่ว่าก็อาจจะ ก็ อีกหน่อยก็คงจะอัปเดตเป็นมาเป็นเซตอะผมว่านะก็ไม่แน่นะครับต้องรอดู GM ถ้าเกิดมันหิวเงินเมื่อไหร่เนี่ยมันก็อัปเดตมาแน่นอนนะครับ นี้ฝากด่า GM ให้แล้วนะครับผมนะไม่ต้องไปด่าเพิ่มนะครับ <laughs> เนี่ยแหละนะครับเพิ่มความโกรธ50 จุดนะฮะเพิ่มพลังอีกเยอะเลยนะครับผมนะ STR นะครับ HP แล้วก็ Pain นะครับผมซึ่งตัวย่อพวกนี้เนี่ยผมก็กำลังหารายละเอียดมาให้เพื่อนๆอยู่นะ <laughs> ซึ่งผมก็เล่นมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้หารายละเอียดให้นะฮะต้องขออภัยด้วยแต่ว่า HP เนี่ยก็คือเลือดนะครับ มันก็จะบางทีตัวย่อเนี่ยมันก็คล้ายๆกันนะ แล้วก็ความสามารถในการเพิ่มตัวละครเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะอย่างแบบ ATK กับ Damage อย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันนิดหน่อยอ่ะมันก็เป็นตัวย่อที่แบบแยกออกมาแค่นั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปงงอะไรมันมากนะเดี๋ยวค่อยทำออกมาเป็นชุดแล้วกันนะครับนะเพราะมันต้องทำแน่นอนเรื่องตัวย่อเนี่ยนะครับมาให้เพื่อนๆเข้าใจว่าตัวย่อเนี่ยมันคืออะไรนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูการสร้างกันนะครับว่า มันใช้อะไรบ้างนะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้กดเข้ามาดูหรือเปล่านะฮะ มันเป็น EC นี่นะครับ ก่อนที่เราจะมาทำแหวนงูให้เป็นเรืองแสงแบบนี้เนี่ยต้องทำคำสาปให้เป็นเรืองแสงบวก4อย่างนี้ก่อนนะซึ่งการที่จะทำ option เครื่องประดับให้เป็นแบบเนี้ยจะต้องเนี่ยอัพกดที่มา option นะและจะต้องมีเครื่องประดับอมตะนะครับถึงจะ option ขึ้นมาได้นะครับหรือว่าเครื่องประดับคำสาปนั่นเองนะฮะที่เราจะต้องตีบวกขึ้นมานะครับเพื่อให้มันมีแสงเนาะ จากนั้นเราก็ต้องมาทำอีกนะฮะเนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ให้มันเป็นแหวนงูเป็นอะไรโอ้แล้วเราต้องมีแหวนอันนี้ด้วยซึ่งจะไปหาจากไหนวะเนี่ยมี drop หรือเปล่าวะเนี่ย นี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับว่ามันต้องใช้ด้วยโอ้โหถ้าใช้นี่ โอ้โหงั้นมันก็ต้องรออัปเดตนะว่ามันจะมาในด่านไหนนะฮะอาจจะมาในเมืองท้องฟ้าก็ไม่แน่นะเพราะว่า เห็นด่านรองสุดท้ายป่ะมันจะเป็นด่านมังกร3หัว4หัวอะไรนั่นน่ะนะครับถ้าเครื่องประดับนี้ไปอยู่ตรงนั้นก็เป็นอันดีนะฮะแต่ว่าก็อาจจะ drop ยากนะผมว่าแต่เท่าที่ดูก็ในจัดทีมเดินทางไกลก็ไม่มีนะแล้วก็ในเมืองฟ้าก็ยังไม่ไปไม่สุดนะครับ โอเคเนาะการทำเครื่องประดับก็ต้องมาหาลองทำกันดูบ้างนะครับเผื่อจะได้เครื่องประดับที่สร้างด้วยตัวเองนะฮะหรือว่าไม่ต้องเติมนะครับหรือว่าไม่ต้อง drop นะครับผมแต่ว่าก็ต้องไป drop ของอื่นๆมาอยู่ดีแหละเพื่อที่จะต้องมาทำนะฮะ โอเคเนาะ จากนี้นะครับก็แนะนำปีกทะเลแล้วกันนะครับส่วนเครื่องประดับที่เพิ่มพลังความโกรธก็ต้องไปหากันด้วยนะครับ มีหลายอย่างนะครับสำหรับระบบเกมนี้นะครับที่เราจะต้องอัพที่เราจะต้องไปหานะฮะที่จะต้องใช้ความสามัคคีนะฮะเมื่อเจอฝรั่งก็ตบมันให้ราบนะครับผมอย่าไว้ชีวิตมันนะครับฝรั่งเดี๋ยวนี้แม่งกวนตีนว่ะเอาจริงๆพูดตรงเลยเย็ดเคเปิดได้เปิดนะเปิดได้เปิดเลย <laughs> หยอกหยอกสอนคนไม่ดีอีกแล้ว <laughs> นะครับ กว่าที่จะเอาปีกเป็นกรอบส้มได้นะครับ ใช้ปีกไม่ต่ำกว่า15นะผมว่านะกว่าจะอัพถึงเป็นกรอบส้มเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ใช้4อันตามที่มันบอกเป็นช่องอย่างนี้นะโอ้โหแน่นอนนี่ครับต้องหาโอ้โหแล้วนั่นแหละกิจกรรมหมุนเต่าเท่านั้นที่เราจะได้มาฟรีๆนะครับ ถ้าไม่อยากจะเติมนะก็โอ้โหเยอะมากนะครับก็ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะได้ความรู้อะไรกันบ้างนะครับหรือว่าผมมาระบายอารมณ์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็ลองไปเลือกกันดูนะครับใส่อะไรที่มันเท่เหล่ท่อหล่อเท่ก็ตามใจนะครับ ส่วนตรงนี้ปีกกะโหลก ถ้าเราได้ปีกกะโหลกมาใช้ก่อนคนที่เติมอ่ะจะได้ดาวเยอะหน่อยนะก็ถ้าแลกปีกกะโหลกได้ก็แลกเลยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับปีกทะเลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาอันนี้มาใส่ก่อนก็ได้นะครับก่อนที่เราจะหาปีกทะเลเนาะ โอเคนะครับฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยเนาะ มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรที่มันครบครันหรือเปล่าหรือว่าเพื่อนๆอาจจะต้องการความรู้อื่นๆเพิ่มนะฮะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้หรือว่าทักทายนะฮะผมก็จะมาทำคลิปนะครับสลับกันไปเนาะจัดทีมเดินทางไกลต่อสู้สอนต่างๆและเล่นนะครับผมอย่าลืม ไป ดูคลิปเก่าๆใน playlist แล้วก็ติดตามเพจด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม